สื่อการสอนวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่องการแก้ปัญหาเจ้าอู๊ดจิ๋วไขปริศนา วัตถุประสงค์ คำถามชวนคิด ถ้านักเรียนพบปัญหาในระหว่างวัน นักเรียนจะทำอย่างไร ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกไหมเอ่ย เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปแก้ปัญหาให้กับเจ้าอู๊ดตัวจิ๋วไปพร้อมๆกันเลย เจ้าอู๊ด A กับเจ้าอู๊ด B เป็นเพื่อนรักกัน และเจ้าหมาป่าเป็นคู่ปรับของเจ้าอู๊ดจิ๋วทั้งสองตัว อยู่มาวันหนึ่งเจ้าอู๊ด A ก็เกิดปัญหาใหญ่ นั่นก็คือของเล่นชิ้นโปรดได้หายไป เลยมาปรึกษาเจ้าอู๊ดบีและทั้งสองก็กลายเป็นเจ้าอู๊ดนักสืบตัวจิ๋วเพื่อไขปริศนา ซึ่งเจ้าอู๊ดบีก็ได้ให้คำแนะนำกับเจ้าอู๊ดเอให้แก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนมีทั้งหมด 4 ขั้นตอนประกอบด้วย ขั้นตอนที่ 1 ทำความเข้าใจกับปัญหา ขั้นตอนที่ 2 วางแผนการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 3 ลงมือแก้ปัญหา และขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบผล เมื่อได้ปรึกษากันแล้วทั้งสองก็เริ่มปฏิบัติตามทีละขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ทำความเข้าใจกับปัญหา คือการวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหา ว่าของเล่นได้หายไปไหน หายไปตอนไหน แล้วก็หายไปที่ไหน ขั้นตอนที่ 2 วางแผนแก้ปัญหาว่าจะดำเนินการค้นหาจากที่ใดได้บ้าง ซึ่งเจ้าอู๊ดก็ได้วางแผนคือ ค้นหาภายในบ้าน ถามคนในบ้าน ถามกับคนที่น่าสงสัย และสถานที่ต่างๆ ที่มีความเป็นไปได้ ขั้นตอนที่ 3 ลงมือแก้ปัญหาตามที่วางไว้ในขั้นตอนที่ 2 โดยเจ้าอู๊ดได้เลือกไปค้นหาภายในบ้าน สอบถามกับแม่และพี่ๆน้องๆภายในบ้าน สอบถามกับคนที่น่าสงสัยนั่นก็คือเจ้าหมาป่า และค้นหาตามบริเวณที่ใกล้เคียงใกล้ๆบ้าน ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบผลหลังจากดำเนินการในขั้นตอนที่ 3 เสร็จแล้ว จากการสอบถามบุคคลต่างๆ และค้นหาในสถานที่ต่างๆ พบว่าเจ้าหมาป่ายอมรับว่าเอาไป เพราะคิดว่าไม่มีเจ้าของ ต่างฝ่ายก็ต่างทำความเข้าใจ ส่วนเจ้าอู๊ดก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้หาของเล่นชิ้นโปรดตัวเองเจอ และยังได้ปรับความเข้าใจกับเจ้าหมาป่าอีกด้วย จากปัญหาดังกล่าวนักเรียนจะเห็นได้ว่าหากเราคิดอย่างเป็นขั้นตอนก็จะสามารถทำให้เราแก้ปัญหาได้ สรุปคือขั้นตอนการแก้ปัญหาก็จะประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ทำความเข้าใจปัญหา ขั้นตอนที่ 2 วางแผนการแก้ปัญหา ขั้นตอนที่ 3 ลงมือแก้ปัญหา และขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบผล เกมชวนคิด อะไรหายไปเอ่ย ให้นักเรียนสังเกตภาพทั้งสองภาพว่ามีตรงไหนที่หายไป ซึ่งจะมีทั้งหมด 5 ตำแหน่งด้วยกัน เริ่มจับเวลาไปกันเลย